น่าทานมากครับ หมูสไลด์ ไม่มีผักอะไรบ้าง แนะนำหน่อย
ขาว
อ้าวผักกาดขาว อะไรอีก
เห็ดเข็มทอง โพดอ่อน
ข้าวโพดใหญ่
ข้าวโพด
แครอท
แครอท เห็ด
หม้อชาบู เปิด ครับ บางมาก เป็น สันนอกครับ ไม่ชัดเลยกล้อง พอดีกล้อง ติดไอ้น้ำ กินแบบง่ายๆครับ วิธีบ้านๆไม่ต้องอะไรมากมายครับ บ้านๆครับ ผักเยอะ ขึ้นช่าย ใส่ลงไป ชิมาตะเกะ ไม่รู้เห็ดอะไรไม่รู้ ชื่อมัน โพดอ่อน แครอท ข้าวโพด อีกรอบ ฟ้าบโอ้โห น่าทานมากพี่น้อง <coughs> โอ้ย น่าทานมากน่าทานมาก เนื้อสันครับ แม่ สันคอนะ เอาไปใกล้ๆดิ เนี่ย สันยังดีครับ สันเด้งๆเดี๋ยวตัก ดูเนื้อครับ บุบะมาก พี่น้อง ช่ำๆ กินแบบบ้านๆ สไตล์บ้านๆครับ อื้อหือ
เปรี้ยวไหมนะ
ฮะ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
นี่มาตรงนี้วางลูก เอาไหม
ไม่เอา
อื้อหือ ยอด เนื้อสัน อร่อย